สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถสวยๆมารีวิวให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคันด้านหน้านี้เลยนะคะ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี นะคะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสวยหรูคันนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถ Honda Civic ไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจติดต่อมาหานัดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นโฉมหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะป้ายทะเบียน เจ็ดกไก่มม้า สี่สองเก้าศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจังด้านหน้าจะเป็นเส้นใหญ่ๆหนึ่งเส้นนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ ติดตั้งมาในโคมเดียวกันเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวของรถคันนี้นะคะ จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ ล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะ น็อตห้ารูโลโก้ Honda ตรงกลางนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ได้เป็นยางรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้ยางปีใหม่ๆเลยนะคะ ช่วงล่างรถคันนี้ก็สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ กระจกมองข้างของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ ก็เป็นสีโครเมียมดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ Honda นะคะ มีติดอยู่นะคะ คันนี้ติดฟิล์มมารอบคันแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูของเขานะคะ จะตัดด้วยเส้นโครเมียมนะคะ ตรงขอบประตูด้านบนนะคะ ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะคะ ดีไซน์มาหรูหราโฉบเฉี่ยวสวยงามเลยนะคะสำหรับ Honda คันนี้นะ ช่วงล่างด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ก็สภาพเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ รับประกันรถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ รถโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไฟท้ายของรถคันนี้นะคะ ดีไซน์มาสวยงามเป็นรูปตัว C นะคะ Honda Civic FC นะคะ ไฟท้ายจะเป็นตัว C สวยงามเลย ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ โลโก้ด้านหลังก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ติดฟิล์มดำมารอบคันเลยนะคะ คันนี้นะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ รถสวยหรูทรงสปอร์ตคันนี้นะคะ ก็ติดต่อมาหานัดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดด้านในของตัวรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ภายในจะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจดีไซน์มาสวยงามนะคะ มือจับประตูด้านในของเขานะคะ จะเป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทา ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้คู่หน้านะคะ ปรับออโต้คู่หน้านะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ การเปิดในส่วนของฝาท้ายของเขานะคะ จะอยู่ตรงแผงประตูนะคะ ปุ่มเปิดฝาท้ายอยู่ตรงแผงประตูนะคะคันนี้นะ สวยๆเลยนะคะ จะได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ สตาร์ทมือปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกุญแจ keyless นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลย แล้วก็คันนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวนัดจะสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันนะ อ่า นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอชมเลขไมล์กัน คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ นี่เลย เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรนะคะ ไมล์เก้าหมื่นสองพัน นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็เป็นเครื่องเล่นเสียงวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ลมแอร์ออกมาเนี่ยแบบเย็นมากๆเลยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เบรกมือของเขานะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กดขึ้นดึงลงได้เลย กดลงกดขึ้นได้เลยนะคะ เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ มีในส่วนของปุ่ม Econ ด้วยนะคะ โหมดประหยัดน้ำมันนะคะ ด้านข้างนะคะ คอนโซลด้านข้างเขาก็มีในส่วนของที่วางแก้ววางขวดน้ำให้สองช่องนะคะ ที่พักแขนนะคะ เปิดเก็บสัมภาระได้ แล้วก็ อันนี้นะคะเขาแบบ ดีไซน์มาสวยเลยนะคะ ตรงคอนโซลกลางนะคะ ส่วนคอนโซลด้านข้างนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ คอนโซลด้านข้างเป็นสีดำตัดด้วยสีออกเทาๆนะคะ เส้นพลาสติกสีเทาๆดีไซน์มาสวยงาม ด้านล่างนะคะเขาก็มีในส่วนของนี่เลยนะคะ กระเป๋าเครื่องมือคู่มือนะคะสำเนาเล่มก็วางมีเก็บไว้ให้ลูกค้านะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะคันนี้นะคะฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเขียนยันหรือการขีดเขียนเลยนะคะ ภายในเขาดูแบบใหม่ๆมากเลยนะคะคันนี้นะคะ กระจกนะคะ กระจกมองตรงนี้นะคะ ก็แบบเปิดแบบนี้นะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ไฟนะคะติดครบทุกดวงนะคะ ไฟติดครบนะคะ ภายในสภาพสวยมากนะคะ คันนี้แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เขาได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสวยๆเลยนะคะคันนี้นะ อ่าไม่หนังสิคันนี้ออกเป็นเบาะผ้า ขออภัยด้วยนะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้าสีเบจนะคะ แล้วก็มีลายสีดำตรงกลาง ตัดมาดีไซน์สวยงามเลยนะคะ คันนี้นะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะ มีแต่คำว่าคุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มาต่อกันเลยนะคะที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังคันนี้ก็กว้างๆ นั่งสบายๆนะคะ มี safety belt ด้านหลังให้หนึ่งช่องนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะ ตรงกลางของเบาะรถคันนี้นะคะ เขาก็มีในส่วนของที่พักแขนที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะคันนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเขามีในส่วนของนี่เลยนะคะ ISOFIX นะคะ ISOFIX ก็คือในส่วนของที่ล็อกล็อกคาร์ซีทนะคะของเด็กนะคะ ก็คืออยู่ตรงช่องด้านนี้นะ อ่า นี่นะคะ มีสัญลักษณ์ ISOFIX นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ กฎหมายเขาออกมาใหม่แล้วนะคะ ลูกเล็กเด็กแดงที่อายุต่ำกว่า หก ขวบต้องนั่งคาร์ซีทนะคะ คันนี้เขาก็มีในส่วนของที่ล็อกคาร์ซีทมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะ พร้อมใช้งาน ลูกค้าที่มองหารถ Honda Civic อยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้ก็กว้างๆเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ กระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ไปได้เลย สี่ห้า ใบนะ เพราะว่าข้างหลังเขากว้างมากๆเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังก็สภาพเดิมๆนะคะ มีไฟท้ายเก๋งให้ด้วยนะ สภาพสวยๆเลยโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ด้านล่างนะคะเขาก็มีอ่าล้ออะไหล่นะคะ อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ คู่มือครบเอกสารครบนะคะคันนี้นะคะ อะไหล่อยู่ครบนะคะ บอดี้ด้านล่างสภาพเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดอยู่เลยนะคะคันนี้ลูกค้าได้ไปรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะด้านหลังนะคะ รอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ แนะนำว่าห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคส หรือว่าทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือปรึกษาเครดิตได้นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาดสี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อยซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ สภาพสวยๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มภายในห้องเครื่องยนต์นะคะนี่ให้ชมกันเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าตรวจสอบนะคะ ประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้จากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ในส่วนของจุดมาร์กแต้มสีนะคะ จากโรงงานก็มีให้เห็นเด่นชัดอยู่นะคะคันนี้ สวยๆเลย รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมแท้นะคะ กลมๆสวยงามนะคะ มีให้เห็นนะคะ หัวน็อตสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ คันนี้นะลูกค้าได้ไปนะคะ รับรองว่าคุ้มค่านะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอน รถสภาพสวยๆ ทรงสวยๆ แบบนี้นะคะ มาไวไปไวแน่นอน อย่ามัวรีรอนะคะ ถ้าสนใจติดต่อมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย สำหรับวันนี้นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ